สวัสดีครับผมนายจักรพงศ์ก่อโชติครับ
กับผมนายวิทยาเสนฮดครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมทั้งสองคนจะมานำเสนอเรื่องการทำปลาเผานะครับ เชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องล้างทำความสะอาดปลาเครื่องในให้เรียบร้อยนะครับ
ผ่า
ต่อไปนะครับเป็นการผ่า เอาเครื่องในเศษอาหารที่ปลากินเข้าไปนะครับทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อย
ผ่ายากนิดนึง แล้วก็
ต้องให้เต็มความสามารถ
เครื่องใน เอาออกมา
สดนะครับ
นะครับ นี่คือเอ็น
ทำความสะอาด
เราสั่ง
ข้างในมัน
จากแถบยุโรปนะฮะเอ็นตัวนี้ ตัวนี้ครับขอดูหน่อยนี่ฮะเอ็นตัวนี้ครับสีแดงฮะเราสั่งนำเข้าจากยุโรป
ครับ ในการ ทำปลาเผานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้ว นำไส้และเครื่องในปลาออกให้หมด เราล้างให้สะอาดเหมือนนี้นะครับ จะสะอาด สะอาด ถ้ายังไม่สะอาดเราก็ล้างใหม่นะครับ ทำให้สะอาด ให้สะอาดที่สุดนะครับ ทำความสะอาดตัวปลา แล้วก็เทน้ำออก นี่นะครับ รูปนี้ครับ ถือว่า ใช้ได้ครับ ล้าง ทำความสะอาดข้างในของปลา แล้วก็ล้างเหงือกนะครับ เหงือกของปลา ล้างโคลนล้างอะไรออกนะครับ ปลามันจะมีโคลนติดในเหงือกล้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปาก อ้าปากของปลา อ้าปากของปลาครับ แล้วก็ล้าง ครับ
จากนั้นเราก็นำตะไคร้นะครับ ยัดใส่ ช่องท้องที่เราผ่าออกมาที่เป็นเครื่องในนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทาน เพิ่มความหอมนะครับ แล้วเราก็จะยัดเข้าไปที่ท้องมัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำตะไคร้ สมุนไพรไทย มาใส่ ยัดในตัวปลา ใกล้ๆครับใกล้ๆครับกล้อง ใกล้ๆครับ แล้วทุบ หัวตะไคร้ ครับผมให้มันได้รสชาติของตะไคร้นะครับ
กำลังสาธิตการ
ทุบ
เผาปลา
หัก หักให้พอดีกับท้องปลานะครับ
เอเด้อ
เราจะ
ครับ
หั่นไว้สัก หัวสองหัวก็ได้นะครับ แยกไว้สักหัวสองหัวไว้ยัดปากนะครับ ที่เหลือ ยัดท้อง แบบนี้นะครับ ม้วนตะไคร้แบบนี้
นี่น้องออน
ใส่ท้องปลา
โทรมาดิมองโทรไป ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
ใส่ท้องปลาเลยนะครับ
ฮะ เอา
ยากเอ๊ะ
แล้วไม่ไป
ตกมานี่รู้
เอาปั่นมา
ถ้ากูเปื่อยอ่ะ
ติดตัวปั่นยังไง
ให้ได้ประมาณนี้นะครับ เก็บตะไคร้ให้สวยงาม นี่นะครับนี้
อยู่นาเพื่อน
แล้วก็นำ ตะไคร้ที่เหลือ
บอกว่าพี่เอกเรียกมากินต้มไก่
เนี่ย
หัก
เรียกกินต้มไก่
ม้วนเตรียมยัดปากนะครับ
อยู่ตรงไหนมันบอกมันพูดดังไม่ได้เพราะเราตัดที่เจ้า พูดจบ
ยัดเข้าไปเลยครับ ปลามันตายแล้วครับ ไม่ต้องสงสารนะครับ สำหรับงานนี้เรายัดอย่างเดียวครับ
ชอบยัดครับ
น้องบีเอกรู้จักน้องบีบอก น้องจิต
ยัดให้ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว นี้ ยังไม่พร้อมเผานะครับ เราต้อง นำเกลือ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เกลือที่เราเตรียมไว้ นำมาโรยที่ตัวปลา มันจะได้ความหวาน ความกลมกล่อมของเกลือ แล้วก็จะได้ความหวานของเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาสดๆโอ้มันจะลงตัวกันอย่างพอดิบพอดีเลยนะครับ
ครับ
วิธีการโรย หยิบเกลือ โรยนะครับ ทาละเลงตัวปลาเลยนะครับ
ทาไปเลย
ทาให้ทั่วตัวเลยนะครับ
ต้มไก่ต้มไก่
จะได้ความกลมกล่อม เกลือเวลาเผาแล้ว มันจะซึมเข้าในเนื้อปลาทำให้เนื้อปลาหวาน และมีรสชาตินะครับ
ทาไปให้ทั่วพร้อมเผาเลยนะครับ
ทาเกลือให้ทั่วนะครับ
ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ
พอประมาณครับเกลือเยอะก็ไม่ดีนะครับ เกิดการเถียงกันในกลุ่มแล้วครับ ครับผม นี่ครับเป็นการนำเกลือโรยตัวปลาเหมือนนี้นะครับ ทั้งสองด้าน ทีนี้ เราก็พร้อมเผาแล้วครับ นี่นะครับสำหรับปลาเผาที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนที่แล้วนะครับ เราก็ จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ เราก็ นำปลา ลงบนเตาร้อนๆครับนำลงเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายในการทำปลาเผา
สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการ
เราก็จะได้ปลาเผาที่อร่อยที่สุดของฝีมือเรานะครับ
พลิกปลา จะ
ออกมาครับ
ได้ปลาเผา ลักษณะแบบนี้ข้างนอกจะไหม้นะครับ แต่จะไหม้เฉพาะเกล็ด จะไหม้เฉพาะเกล็ดข้างนอกแล้วก็ผิวหนังครับ แต่ข้างในเนื้อของปลาจะสุกหวานหอม และอร่อยครับ
ของมันหนึ่งจริง
จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
สีพอบอกไปเกี่ยวเขาหนึ่ง
เขาก็ตีแล้วก็เอาไว้เข้าใจเนี้ย
ตีปุ๊บตี เอาตาม เราก็ปัด
ปลาเผาของเราที่เพิ่งออกมาจากเตานะครับ รูปลักษณะนี้ นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เราพูดถึงหมดไปแล้วนะครับ
รสชาติแห่งดาวอังคารจากห้วงสมุทร
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กล้องไป
20 วิ 20 วิ
สุดเลยฮะ
ดังยังไงไปดิ
อร่อยมาก
โอ้โห